สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ พบกับผมครับเซลล์อ๊อฟเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็มีรถกระบะราคาถูกปีใหม่ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุมาแนะนำคุณลูกค้า เช่นเคยครับ เป็นนิสสันนาวาร่า NP 300 King Cab 2.5S นะครับรถปี 2019 ครับ คันนี้นะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับ ขายเพียงครับ 378,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ขับฟรี 90 วัน หรือเลือกรับผ่อน 0% 12 เดือนนะครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้มีที่นี่เท่านั้นครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ และต้องบอกว่าร้านของเรานะครับ มีการรับประกันตัวรถนะครับ ว่าท่านซื้อไปแล้วไม่มีอุบัติเหตุ 100%นะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับ เปิดมายาวนานมากกว่า 30 ปีนะครับต้องการันตีเรื่องคุณภาพและก็ประสบการณ์นะครับ เราคัดรถสวย ไม่มีอุบัติเหตุ 100%ครับครับผมสำหรับภายในของคันนี้นะครับ ต้องบอกว่า สภาพมีเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้าแผงประตูเบาะนะครับคันนี้นะครับใช้งานมาเพียงครับ 46,500 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับ การันตีรับประกันนะครับว่าไมล์เดิม 100%นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจคันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเรามีการหุ้มรักษาอย่างดีนะครับ เราต้องบอกว่าศรีสะเกษพงษ์นิเวศเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราดูตัวเครื่องของคันนี้นะครับ หัวใจหลักของรถยนต์ครับต้องบอกว่าก็คือเครื่องยนต์นี่นะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเครื่อง common rail นะครับ หัวน็อตรอย mark เดิมทุกอย่างนะครับ ตัวเครื่องยนต์รับประกันเดิม 100%นะครับศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับ มีการรับประกันหลังการขายนะครับ เครื่องยนต์เกียร์รับประกันหลังการขายระยะ 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับก่อนจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เราก็จะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบทุกอย่างแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะ ผมกล้ารับประกันเลยว่ารถของท่านจะใช้งานยาวๆแน่นอน 100%ครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ท่านก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะครับ สนใจคันนี้ครับ ติดต่อผมเซลล์อ๊อฟครับ โทร 085-860-1499 นะครับ inbox สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage รถยนต์มือ 2ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ หากท่านสนใจอยากชมรีวิวเพิ่มเติม YouTube ครับพงษ์นิเวศ Channel นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางติดตามเราครับ TikTok ครับพงษ์นิเวศกรุ๊ปครับ หากท่านไม่อยากพลาด โปรโมชั่นดีๆ ลดราคาถูกจากทางศรีสะเกษพงษ์นิเวศ อย่าลืมติดตามผมในคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รถสวยราคาถูก รถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับผม